ก็เห็นกันไหมครับคุณผู้ชม กุ้งเต็มเลยนะครับ กุ้งเต็มหลังมุ้งเลยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสอง ครึ่งนะครับ อันนี้ผมมาเดินส่องกบส่องเขียดนะครับ ผ่านมาเห็นตาแดงๆเต็มก็เลยถ่ายให้ดู นะครับ อันนี้เซอร์ไพรส์มากนะครับเยอะมากเลยนะครับ เต็มเลย เยอะมากๆครับ สุดยอดเลยครับอันนี้ถ้าได้อย่างนี้ทุกอันนี้แจ๋วเลยครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับในช่อง ดักกุ้งดักปลา Channel นะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาแก้มือนะครับ เนื่องจากเมื่อวานเนี่ยนะครับที่เรามาดัก เนาะก็ถือว่าได้ไม่เยอะนะครับเมื่อเช้าผมขายไปได้ประมาณสองร้อยสี่สิบบาทนะครับทั้งกุ้งทั้งปลา เพราะว่ากุ้งที่นี่ไม่แพงนะครับเพราะว่ามีคนดักเยอะนะครับอย่างวันนี้ก็มี คนมาดักประมาณ สิบคนเห็นจะได้ครับ แต่ว่าเขาก็ดักกันไม่เยอะครับเขาดักกันคนละยี่สิบหลังสามสิบหลังนะครับมีผมเนี่ยดักเยอะที่สุดละประมาณห้าสิบหลัง นะครับ ก็วันนี้เรามาลุ้นกันครับว่า วันศึกล้างตาของเราวันนี้นะครับ จะเป็นยังไงนะครับผมว่ามันต้องดีกว่าเมื่อวานครับเพราะว่าวันนี้ผมมีหมายเด็ดนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูหมายเด็ดของผมนะครับว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าเมื่อวานผมใส่ไว้สองอันครับที่หมายเนี่ย นะครับสองอันแรก ซึ่งได้กุ้งเยอะมากนะครับสองอันแรก เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ นี่ครับหมายเด็ดของผมนะครับ ก็ เป็นคลองที่น้ำมันลดไปหมดแล้วมันเป็นคลองขาดแล้วนะครับตอนนี้ ซึ่งกุ้ง มันก็จะมารวมกันอยู่ที่คลองนี้นะครับตอนนี้ นะครับก็ทางนู้นก็จะเป็นที่ที่ผม ดักเมื่อวานนะครับแล้วก็นะครับ ตรงข้างหน้าท่านผู้ชมนี่แหละครับเป็นที่ที่ผมดักไว้สองอันเนาะ นะครับ ก็ตรงนี้ผมจะดักไว้ประมาณสัก ยี่สิบอันครับแล้วก็เดี๋ยวอีกสามสิบอันเนี่ยผมจะไปดักทางนู้นนะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกดินแล้วนะครับเพราะว่าเป็นเวลาห้าโมงเย็นแล้วนะครับ เราดูบรรยากาศรอบๆนะครับอันนี้ก็มีชาวบ้าน นะครับ เขาสูบน้ำนะครับ จากอ่างเนาะนะครับ เข้ามาที่สระ นะครับเพราะว่าตอนนี้น้ำลดไวมากครับ เขาเก็บน้ำไม่ทันนะครับก็เลยต้องสูบ มานะครับ ดูบรรยากาศทุ่งนายามเย็นนะครับ ทุ่งข้าวเขียวขจีนะครับ พระอาทิตย์กำลังใกล้จะตกครับกำลังสวยเลยนะฮะ ก็วันนี้ไม่ค่อยร้อนมากครับ มีลมพัดมาเอื่อยๆนะครับ สงสัยเป็นเพราะฝนจะตกเนาะ นะครับ ก็อันนี้เป็นนาปังนะครับ ก็ที่นี่เขาจะทำนาปีละสองครั้งนะครับ เพราะว่าอีกครั้งหนึ่งเนี่ยน้ำท่วมนะครับ หรือไม่ก็แล้งไม่มีน้ำเลยนะครับ ก็ตอนนี้ ผมทำการดักเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลุ้นกันครับว่า ศึกล้างตาของผมเนี่ย นะครับ จะล้างแค้นได้สำเร็จหรือเปล่านะครับ แต่ผมใส่ ใส่หมายเด็ดของผมไปเนี่ยนะครับตอนแรกกะจะใส่ยี่สิบแต่เอาไปมาใส่ยี่สิบห้านะครับ ผมว่า ศึกนี้ผมต้องชนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันพรุ่งนี้เช้าอีกทีนะครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลาตีสามยี่สิบสองนาทีนะครับ ก็ผมยังไม่ได้นอนเลยนะครับ นอนไม่หลับเนาะก็เลยออกมาส่องเขียดส่องกบนะครับ ก็ผมว่าจะพยายามที่ดักกุ้งแล้วนะครับ ก็ผมแอบแอบเดินไปดูมาบ้างแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า ได้เยอะได้น้อยแค่ไหนนะครับ ก็หลังแรกก็ไม่ต้องไปไหนไกลนะครับ อยู่แค่ท้ายรถเรานี่เองนะครับ เสียงลมอาจจะดังหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ลมแรงนะครับ เรามาดูกันครับว่า หลังแรกเราเป็นยังไงนะครับ ก็ หลังแรกก็ พอประมาณนะครับ ได้ ปลาบู่อีกแล้วนะครับตัวหนึ่ง แล้วได้ของแถมอีกครับ เห็นไหมครับว่าอะไร ไม่ใช่ปลาไหลนะครับ งูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหลังที่สองกันต่อเลยดีกว่าครับ ช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรหมานงูนะครับ ได้งูบ่อยมากนะครับ เดี๋ยวมาถึงหลังที่สองของเรานะครับ ก็ พอได้ครับใช้ได้อยู่ นะครับ ก็ถ้าได้เท่านี้ทุกหลังก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ดีอันนี้ไม่มีงูนะครับ <laughs> เพราะว่าตอนผมแอบแอบเดินไปดูมาผมเห็นว่า มีบางหลังก็ติดงูครับแสดงว่าวันนี้อาจจะได้งูหลายตัวนะครับ หลังที่สามนะครับ หลังที่สามก็พอได้ครับ พอๆกันนะครับปลาบูอีกหนึ่งตัวแล้วครับ น่าจะได้เท่าๆกันทุกหลังนะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่มีใครมาเลยนะครับทุกคน ปกติผมจะมาประมาณตีสี่ครึ่งนะครับ ตื่นตีสี่ก็กว่าจะมาถึงก็ประมาณ ทำนู่นทำนี่เสร็จก็ประมาณตีสี่ครึ่งมาถึงนี่นะครับ ตอนนี้นี่ไม่มีคนเลยนะครับ เงียบสงบดีมากครับผม นี่ก็เป็นผลงาน ยี่สิบห้า หลังแรกนะครับ ที่ดักไว้หมายเด็ดนะครับ ก็น่าจะประมาณ กิโลครึ่งนะครับ ราวๆนี้ ปลานี่เยอะมากเลยครับ ผมไม่รู้ว่าเรียกปลาอะไรเนาะติดเต็มหลังมุ้งเลยครับ เดี๋ยวผมให้ดู ติดเยอะมากนะครับ แกะยากด้วยครับปลาเนี่ย เยอะมากเลยครับเนี่ย ค่อยเอากลับไปแกะที่บ้านนะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บกันต่อดีกว่าครับผม ต่อครับ ผมเก็บ ยี่สิบห้า อันสุดท้ายเสร็จละ นะครับ ตอนนี้คนก็เริ่มมาเก็บที่ดักกุ้งของเขากันแล้วนะครับ ผมไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่านะครับ แต่สังเกตดูจะเห็น แสงไฟนะครับ เนาะ ประมาณ เจ็ดแปด คนแล้วครับที่มา ยังเหลืออีกหลายเจ้าครับที่ยังไม่มาเนาะ เดี๋ยวผมให้ดูผลงาน ยี่สิบห้า หลังของผมนะครับ ที่ผมบอกว่าไปดักไกลๆนะฮะ ฮ่า นะครับ ดู ผลงาน เห็นแล้วแบบ หมดเรี่ยวแรงเลยนะครับ แทบจะไม่ค่อยมีตัวเลยนะครับ ถือว่าได้น้อยมากนะครับ เมื่อเทียบกับ ยี่สิบห้า หลังแรกนะครับ บางอันก็ มีกุ้ง สองสาม ตัวครับ เนาะน้อยมากอย่างอย่างนี้ครับ นิดเดียวเอง เดี๋ยวไงเรามาดูยอดรวมกันอีกทีครับ ถ้าผมเอาออกเสร็จเนาะ ว่า วันนี้จะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ ครับก็มาดูยอดรวมของเราวันนี้กันนะครับ ก็ น่าจะประมาณ สองกิโล นะครับ สองกิโล สองกิโลกว่าๆนะครับ ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ไม่ ยังไม่เท่าที่ควรเนาะ นะครับ แต่ว่าก็ กุ้งค่อนข้างตัวสวยครับ ตัวใหญ่ดี แล้วก็มีผลงานที่ผมไปส่องเขียดมานะครับ แล้วก็ได้กบ มาสองตัวนะครับ ตัวไม่ใหญ่เนาะ นะครับ แล้วก็นี่ครับหนึ่งตัว ของดีของเด็ดครับ <laughs> เสียดายตัวเล็กนะครับ ตอนแรกมันมีอีกตัวหนึ่งที่ติด แต่สงสัยมันออกได้นะครับพอตอนผมเดินไปดูเนี่ยผมเห็น มันมีติดมุ้งอีกหลังอยู่อีกตัวหนึ่งนะครับ แต่มันคงออกไปแล้วนะครับ ไม่งั้นเสียดายเลยครับ ถ้าได้ตัวใหญ่นี่แม่ยายผมชอบนะฮะ ผัดเผ็ดอร่อยเลยครับ แต่ผมไม่กินนะครับ ผมกินแต่งูสิงกับงูเห่านะครับ ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ ยังไงก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยว เจอกันอีกทีนะครับ เย็นนี้ก็ดักเช่นเคยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ